พระครูบุญมีมิได้ทำหน้าที่บรรยายให้ความรู้แก่คณะเหมือนเช่นเคย ท่านทำให้ผู้อื่นเข้าใจว่าท่านไม่พอใจท่านพระครูที่ทำให้เสียเวลา จึงประท้วงด้วยการเลิกบรรยาย หากข้อเท็จจริงนั้นมีภิกษุเพียงสองรูปที่ล่วงรู้คือพระครูบุญมีหนึ่งกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงอีกหนึ่ง รูปแรกนั้นเข้าตำรา รู้อยู่แก่ใจ ส่วนรูปที่สองรู้ได้ด้วยวรญาณว่า ภิกษุวัยสี่สิบเลิกบรรยายเพราะหมดภูมิรู้ที่เตรียมมา ครั้นจะบรรยายในสิ่งที่ไม่ได้เตรียมมาก็เกรงว่าจะเข้าข่ายมุสาวาท จึงต้องทำทีเป็นไม่พอใจท่านเพื่อที่จะได้ไม่เสียหน้า เมื่อไม่มีการบรรยายผู้โดยสารจึงจับกลุ่มคุยกันหลวงพ่อแพรซึ่งนั่งติดกับท่านพระครูถามขึ้นว่า เธอขึ้นไปถึงยอดเขานั่นหรือ ครับหลวงพ่อ ผมคิดว่าพวกเราจะขึ้นไปกันแต่ก็มองหาใครไม่พบ นอกจากโยมเนื่อง เลยพากันลงมา หลวงพ่อไม่ได้ขึ้นหรือครับ เจ้าอาวาสวัดพิกุลทองถูกถาม ขึ้นเหมือนกันแต่ไม่อยากเบียดกับแขกเลยเดินลงตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งทาง คนอื่นๆพอเห็นฉันลงก็เลยลงตาม รวมทั้งพระครูบุญมีด้วย ได้ฟังดังนี้ท่านพระครูก็พอจะคาดคะเนได้ว่า ภิกษุวัยสี่สิบไม่เคยขึ้นไปถึงยอดเขา มิฉะนั้นจะต้องกำหนดเวลาในการขึ้นลงได้ถูกต้อง สมภารวัดป่ามะม่วงเห็นเป็นโอกาสที่จะแก้ลำพระครูบุญมี จึงเริ่มแผนการ หลวงพ่อครับ กรุณาถามพระครูบุญมีให้ผมหน่อยว่าท่านเคยขึ้นไปถึงยอดเขาหรือไม่ ทำไมเธอไม่ถามเองล่ะ ถ้าผมถามท่านคงไม่ตอบเพราะกำลังโกรธที่ผมล่าช้า แล้วเธอจะอยากรู้ไปทำไมล่ะ หลวงพ่อแพรซัก ผมต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง หลวงพ่อช่วยผมหน่อยนะครับ ผมไหว้ละ ท่านยกมือไหว้ดังวาจา เอาเถอะฉันจะถามให้ สมภารวัดพิกุลทองรับคำแล้วหันไปถามพระครูบุญมี ซึ่งเปลี่ยนที่นั่งจากแถวที่หนึ่งไปนั่งแถวที่สี่เพื่อให้ไกลจากท่านพระครู ท่านพระครูเคยขึ้นไปถึงยอดเขาไหม พระครูบุญมีคาดไม่ถึงว่าจะถูกถามแบบนี้ครั้นจะตอบว่าไม่เคยก็กลัวจะเสียหน้าจึงย้อนถามว่า หลวงพ่อถามทำไมหรือครับ ก็อยากรู้น่ะสิ หลวงพ่อแพรตอบ หลวงพ่ออยากรู้หรือว่าคนอื่นอยากรู้กันแน่ ถ้าหลวงพ่ออยากรู้ผมจะตอบแต่ถ้าคนอื่นอยากรู้ผมขอไม่ตอบ ท่านคิดว่าคนที่อยากรู้ต้องเป็นสมภารวัดป่ามะม่วงไม่ใช่สมภารวัดพิกุลทองแต่อย่างใด เอาเถอะ อย่าเรื่องมาก ตอบมาคำเดียวว่าเคยหรือไม่เคย หลวงพ่อแพรยื่นคำขาดพระครูบุญมีจึงตอบเสียงอ่อยๆว่า ไม่เคยครับ ท่านพระครูได้ทีจึงพูดขึ้นว่า เมื่อท่านไม่เคยแล้วรู้ได้อย่างไรว่าใช้เวลาขึ้นลงเพียงสองชั่วโมง เวลาที่ท่านให้น่ะต่อให้วิ่งขึ้นวิ่งลงก็ไม่พอแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นบรรพชิตเหมือนท่าน ถ้าวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนั้น คนเขาก็ต้องคิดว่าผมเป็นพระบ้า จริงไหม พระครูบุญมีรู้ว่าพลาดท่าเสียทีสมภารวัดป่ามะม่วงแล้วกระนั้นก็ไม่ยอมแพ้จึงเถียงไปข้างๆขู่ๆว่า ก็ในเมื่อท่านรู้ว่าเวลาแค่นั้นไม่พอแล้วทำไมท่านยังขืนขึ้นไปล่ะ ท่านทำให้คนอื่นๆต้องมาเสียเวลาเพราะท่านคนเดียว ไม่ใช่คนเดียวค่ะต้องสองคน หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็ต้องพูดว่าหนึ่งรูปกับหนึ่งคนดิฉันก็มีส่วนผิดด้วยอย่าโทษแต่ท่านพระครูเลยค่ะ อาจารย์เนื่องพูดขึ้น โยมไม่ผิด อาตมาก็ไม่ผิด เราทำตามคำสั่งของมัคคุเทศก์จะผิดได้อย่างไร ภิกษุวัยสี่สิบสามพูดกับอุบาสิกาวัยเจ็ดสิบแล้วจึงพูดกับพระครูบุญมีว่า ท่านจำไม่ได้หรือ ตอนลงจากรถท่านบอกทุกคนว่า พยายามขึ้นไปให้ถึงยอดเขา ผมกับโยมเนื่องก็ทำตามคำสั่งของท่านแล้ว แทนที่ท่านจะยกย่อง กลับมาโกรธเคืองกัน ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ที่ผมเตือนก็เพราะหวังดี ท่านต้องทำหน้าที่มัคคุเทศก์ต่อไปอีกนาน จนกว่าจะเรียนจบ การให้ความรู้แก่ผู้อื่นเป็นบุญกุศล ที่เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ คือบุญสำเร็จด้วยการสั่งสอนธรรม ซึ่งหมายถึงการอบรมสั่งสอนธรรมะให้ผู้อื่น ได้มีความรู้หรือให้ความรู้แก่ผู้อื่น แต่ถ้าให้ความรู้ที่ไม่ถูกต้อง แทนที่จะเป็นบุญกลับเป็นบาป ท่านลองพิจารณาดูว่าที่ผมพูดมานี้ถูกต้องหรือไม่ ท่านเป็นคนฉลาด เรียนถึงระดับปริญญาเอก เรื่องแค่นี้ผมว่าท่านคงคิดได้ ท่านพระครูอธิบายค่อนข้างยืดยาว พระครูบุญมีพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดมานั้นถูกต้องตามเป็นจริงทุกประการ โดยเฉพาะประโยคที่ว่าท่านเป็นคนฉลาด ดังนั้นเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ท่านจำเป็นต้องยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น จึงประกาศให้ผู้โดยสารทราบโดยพูดผ่านไมโครโฟนว่า พระคุณเจ้าและญาติโยมทั้งหลาย ผมกำลังทำความเข้าใจกับท่านพระครู ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ เป็นพระทะเลาะกันไม่ได้อยู่แล้ว ผมต้องขออภัยที่ให้ข้อมูลผิด คือที่ผมให้ขึ้นไปถึงยอดเขา โดยให้เวลาสองชั่วโมงนั้น ท่านพระครูบอกว่าไม่พอ ต่อให้วิ่งขึ้นวิ่งลงก็ไม่ทันเวลา เพราะท่านได้พิสูจน์มาแล้ว ผมขอสารภาพว่าผมเองก็ยังไม่เคยขึ้นไป จึงไม่ทราบว่าต้องใช้เวลาจริงๆกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นผมจึงยอมรับผิดในทุกกรณี อย่างไรก็ตาม ผมมีความเชื่อเช่นเดียวกับท่านทั้งหลายว่า ท่านพระครูจะทำให้คณะของเราไปถึงที่ประชุมทันเวลาใช่ไหมครับ ท่านหันมาถามท่านพระครู ภิกษุวัยสี่สิบสามยิ้มแทนคำตอบ พระมัคคุเทศก์จึงสรุปว่า ท่านยิ้มแปลว่าท่านรับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ในอาการสงบ เพื่อที่ท่านพระครูจะได้ใช้กำลังภายในได้อย่างคล่องตัว ทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งพระและคฤหัสถ์ต่างพากันอยู่ในอาการสงบ ท่านพระครูจำต้องนั่งภาวนาคาถา สหัสเนโตไปตลอดทาง นึกขอบคุณหลวงพ่อเดิมที่ให้คาถาของพระพุทธเจ้าบทนี้มา ทำให้ท่านใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้หลายครั้งแล้ว รถบัสนำคณะเดินทางมาถึงที่ประชุมเวลา สิบสี่นาฬิกาตรง ทว่าการประชุมยังไม่ได้เริ่ม เนื่องจากสมาชิกยังมาไม่ครบ คณะจากประเทศไทยพอมีเวลาเข้าไปทำธุระในห้องสุขา ท่านพระครูรู้สึกเหนื่อยด้วยว่าต้องใช้พลังมากกว่าปกติ โชคยังดีที่ท่านไม่ได้ปวดเบาระหว่างทาง ทั้งที่ตอนอยู่บนเขานั้นปวดจนแทบทนไม่ไหว ครั้นได้ไปพบสิ่งมหัศจรรย์ในถ้ำ ทุกขเวทนากลับมาลายหายไปราวปาฏิหาริย์ เพิ่งจะมารู้สึกปวดอีกครั้ง ก็ตอนมาถึงที่ประชุมแห่งนี้ การประชุมรอบสุดท้ายเริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ซึ่งล่าช้ากว่าเวลาที่กำหนด สิบนาที พิธีกรชายประกาศให้นายกพุทธสมาคมของแต่ละประเทศขึ้นไปแถลงถึงกิจกรรมต่างๆ ที่สมาคมของตนจัดขึ้น โดยให้เวลาคนละไม่เกิน สิบนาที ประเทศที่ไม่มีกิจกรรมที่ต้องแถลงจึงใช้เวลาน้อยกว่านั้น ครั้นถึงรอบของประเทศไทย หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยทรงเป็นองค์แถลง พระองค์รับสั่งภาษาอังกฤษคล่อง ออกเสียงได้ชัดเจน เหมือนอย่างเจ้าของภาษา ท่านพระครูต้องฟังด้วยวรปัญญาจึงเข้าใจ ทั้งนี้เพราะท่านไม่สันทัดภาษาอังกฤษ ด้วยเอาเวลาเรียนไปสร้างวีรกรรมแทน เมื่อทรงแถลงเรื่องกิจกรรมของสมาคมจบ หม่อมเจ้าหญิงทรงกล่าวแสดงความชื่นชมประเทศเจ้าภาพ ที่ได้จัดการประชุมครั้งนี้ขึ้น และท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานร่วมกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้มาทำงานร่วมกันอีก ขอทุกท่านจงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ สวัสดีค่ะ เสียงปรบมือดังขึ้น องค์นายิกาพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย กำลังจะเสด็จลงจากเวที พิธีกรชายก็ทักท้วงขึ้นว่า อย่าเพิ่งไปครับ ท่านพูดผิด ขอให้พูดเสียใหม่ ดิฉันพูดอะไรผิดหรือคะ ทรงมีรับสั่งถาม ผิดสิครับท่านเป็นชาวพุทธพูดได้อย่างไรว่าถ้าชาติหน้ามีจริงหากชาวพุทธไม่มั่นใจว่าชาติหน้ามีก็ไม่สมควรเป็นชาวพุทธเพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านพูดเสียใหม่ หม่อมเจ้าหญิงจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าขออภัยที่พูดผิด จริงดังที่พิธีกรพูดมา คนที่ไม่มั่นใจว่าชาติหน้ามีจริงไม่สมควรเป็นชาวพุทธ ทั้งนี้เพราะสังสารวัฏมีอยู่ ความเพียรพยายามที่จะออกไปจากวงจรแห่งการเวียนว่าย ถือเป็นหน้าที่สำคัญของชาวพุทธ ข้าพเจ้าจึงขอถือโอกาสพูดใหม่ว่า ชาติหน้าขอให้เราได้มาร่วมงานกันอีก สวัสดีค่ะ คราวนี้เสียงปรบมือดังขึ้นกว่าเดิมจากนั้นนายกพุทธสมาคมของประเทศออสเตรเลียจึงขึ้นมาแถลงถึงกิจกรรมที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ลำดับสุดท้ายท่านสทาติสะมหาเถระในฐานะประธานอำนวยการฝ่ายบรรพชิต ได้ขึ้นมากล่าวอนุโมทนา และอวยพรให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคน เดินทางกลับประเทศของตนโดยสวัสดิภาพ เมื่อท่านกล่าวจบเสียงปรบมือก็ดังขึ้นอีกท่านรอจนเสียงเงียบลงแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายโปรดทราบการปรบมือให้พระมิใช่วัฒนธรรมพุทธ ที่ถูกท่านต้องยกมือขึ้นวันทาและเปล่งวาจาว่า สาธุ กรุณาทำใหม่อีกครั้ง ที่ประชุมทำตามและเปล่งวาจาสาธุ ดังก้องท่านศรัทธาติดสะยิ้มและเดินลงจากเวทีมาหาท่านพระครู ผมจะไปส่งท่านที่สนามบิน อย่าลำบากเลยครับหลวงพ่อ ผมมากันหลายคนและมีพระมัคคุเทศก์คอยดูแลถึงห้ารูป หลวงพ่อเหนื่อยมาหลายวัน นิมนต์พักผ่อนเถอะครับ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรนะเหนื่อยกายพักผ่อนเดี๋ยวเดียวก็หาย แต่ใจผมไม่เหนื่อยนะ ใจผมสบายจะเรียกว่าเหนื่อยกายสบายใจก็ได้พระพุทธศาสนาของเราลึกซึ้งกว่าศาสนาอื่นตรงที่สอนเรื่องจิตใจด้วย ผมหมายความว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนละชั่วทำดี แต่พระพุทธศาสนาสอนเรื่องทำจิตให้ผ่องใสด้วยตรงนี้แหละที่ผมมองว่าลึกซึ้งกว่า นั่นเพราะพระพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับใจมากกว่ากายนะครับ อย่างที่สอนว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว แต่คนทุกวันนี้เขากลับให้กายเป็นนาย จิตเป็นบ่าว ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ได้มาซึ่งความสุขทางกาย บางครั้งก็ถึงกับละเมิดศีลธรรม ก็เลยสุขกาย แต่ไม่สบายใจ จิตใจเป็นเรื่องของปัญญา พระพุทธศาสนาลึกซึ้งมากที่สอนเรื่องปัญญาด้วย ขณะที่ศาสนาอื่นๆสอนเฉพาะศีลกับสมาธิ การสอนให้ละชั่วก็คือเรื่องศีล ทำดีคือสมาธิ แต่พระพุทธศาสนาเลยไปอีกขั้นหนึ่ง คือสอนเรื่องการทำจิตใจให้ผ่องใส ซึ่งก็คือปัญญา ตัวปัญญานี้สำคัญมาก แม้บุคคลมีศีลบริบูรณ์ เจริญสมาธิได้ถึงขั้นสูงสุด แต่ถ้าไม่ก้าวขึ้นไปถึงขั้นปัญญาแล้ว ก็ไม่อาจบรรลุจุดหมาย คือพระนิพพานได้ นี่เราจะยืนคุยกันอยู่อย่างนี้หรือ ผมว่าไปคุยกันบนรถดีกว่า ท่านศรัทธาติสสะเสนอ ตกลงหลวงพ่อจะไปส่งพวกเราจริงๆหรือครับ ท่านพระครูถาม ไปสิ เวลาผมไปเมืองไทย ท่านต้องมาส่งผมบ้างนะ ท่านศรัทธาติสสะพูดยิ้มยิ้ม ถ้าเช่นนั้นก็นิมนต์ไปที่รถเลยครับ ท่านพระครูนิมนต์ เมื่อท่านเดินมาถึงรถก็ปรากฏว่าสมาชิกขึ้นไปรออยู่แล้ว นายรัตนโคตะเสนาตามมาส่งด้วย เมื่อเห็นท่านพระครูเขาก็เข้ามากราบเรียนว่า ผมจะไปส่งพระคุณเจ้าที่สนามบิน นิมนต์ขึ้นรถผมครับ ท่านพระครูจึงนิมนต์หลวงพ่อแพรมานั่งรถนายรัตนะ จากนั้นคณะที่มาจากเมืองไทยก็เดินทางไปยังสนามบิน ขณะนั่งมาในรถ ท่านศรัทธาติสสะกับนายรัตนะได้ชวนท่านพระครูสนทนา ด้วยรู้สึกถูกชะตากับภิกษุชาวไทยรูปนี้นัก หลวงพ่อแพรฟังไม่รู้เรื่อง จึงเกิดความรู้สึกอึดอัด ท่านพระครูเข้าใจความรู้สึกของภิกษุอาวุโส จึงแปลให้ท่านฟังเป็นระยะระยะ เรื่องใดที่ไม่ต้องการให้ท่านทราบ ก็จะไม่แปล มาศรีลังกาครั้งนี้ท่านประทับใจเรื่องอะไรมากที่สุด ท่านศรัทธาติสสะถามท่านพระครู สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดเห็นจะเป็นเรื่องความมีน้ำใจของคนที่นี่โดยเฉพาะโยมรัตนะ ผมทั้งประทับใจทั้งรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณโยมเขามาก ท่านพระครูตอบเป็นคำตอบที่ออกมาจากใจจริง ประทับใจที่เขาขับรถมาส่งนะหรือ ผมว่าเหตุผลแค่นี้ไม่พอหรอกนะ ท่านศรัทธาติดสะแย้ง ไม่แค่นี้หรอกครับหลวงพ่อ ผมไม่ได้ประทับใจโยมรัตนะด้วยเหตุผลที่เขาขับรถมาส่ง แต่ผมประทับใจที่เขาช่วยเหลือผมขณะที่ผมกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤต ผมจะไม่ลืมบุญคุณเขาเลย ปัญหาอะไรหรือ ท่านมีปัญหาอะไร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง จึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าสวนสัตว์ให้ท่านฟัง และแปลให้หลวงพ่อแพรฟังด้วย เล่าจบจึงสรุปว่า บุญคุณที่โยมรัตนะมีต่อผมในครั้งนี้ ผมจะจดจำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ อย่าคิดว่าเป็นบุญคุณอะไรเลยครับ ผมเสียอีกที่คิดว่าตัวเองมีบุญที่ได้พบพระภิกษุผู้ทรงคุณอันประเสริฐเช่นท่าน นายรัตนะพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน นอกจากเรื่องนี้แล้ว ท่านประทับใจเรื่องอะไรอีก ท่านศรัทธาติสสะยังคงอยากรู้ ความจริงผมประทับใจทุกเรื่องครับหลวงพ่อ ก่อนมาผมได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ห้าประการ และผมก็บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งห้าประการนั้นอย่างครบถ้วน มีอะไรบ้างบอกได้ไหม เป็นความลับหรือเปล่า สำหรับหลวงพ่อไม่เป็นความลับครับ แต่สำหรับหลวงพ่อที่มากับผม ผมตั้งใจว่าจะไม่ให้ท่านทราบหนึ่งเรื่อง งั้นก็เล่าได้เลย เสร็จแล้วก็เว้นไว้เรื่องเดียวที่ไม่ต้องแปลให้ท่านฟัง ตกลงกันดังนี้แล้ว ท่านพระครูจึงเล่าว่า ผมได้ตั้งวัตถุประสงค์ของการมาศรีลังกาไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ขอให้ได้มานมัสการพระทันตธาตุ ซึ่งคนไทยเรียกว่าพระเขี้ยวแก้ว สอง ขอให้ได้นมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ สาม ขอให้ได้พบนารีผล สี่ ขอให้ได้ไปดูหมู่บ้านของชนเผ่าไทย ในศรีลังกา และห้า ขอให้ได้ไปดูหน้าตาของพวกทมิฬหินชาติ ที่ฆ่าพระฆ่าเณรตาย เพราะต้องการทำลายล้างพระพุทธศาสนา ให้หมดไปจากศรีลังกา ผมได้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งห้าประการแล้ว ด้วยความประทับใจอย่างยิ่ง ผมอยากทราบประการที่สามกับสี่ท่านจะขยายความได้ไหม ผมก็อยากทราบครับ นายรัตนะเสนอบ้าง ถ้าหลวงพ่อสัญญาว่าจะไม่ไปที่หมู่บ้านนั้น ผมก็จะเล่าถวาย ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ เพราะพวกเขาไม่อยากติดต่อกับคนภายนอก หากผมมีโอกาสมาที่นี่อีก ผมจะพาหลวงพ่อไปดู ถ้าหลวงพ่อให้สัญญา ผมก็จะเล่าถวาย ส่วนเรื่องนารีผล ผมไม่ถือว่าเป็นความลับ หลวงพ่อจะเล่าให้ใครฟังก็ได้ ตกลงผมให้สัญญา ท่านศรัทธาติดสะรับคำมั่นเหมาะ ผมก็ให้สัญญาครับ นายรัตนกราบเรียนด้วยกระหายอยากฟังเรื่องที่เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน